สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิมาเอาหญ้าให้งัวเนาะ หญ้ายายแก้วใส่มูลไก่เนาะ มูลไก่เนาะ
เบิ่งแล้วหม่อง เนี่ย งาม
ใส่อันขี้ไก่หมักกับขี้งัวหมักนี่เนาะ มันฟ้าสลัวสลัวเนาะ มันครึ้มเนาะ
เห็นว่าได้ออกมาชัดที่เขา
เห็นบ่นี่ ยายแก้วเอามูลไก่กับมูลวัวที่เฮาหมักแล้วเนาะ
ใส่ไปเมื่อต้นเดือน
ใส่ไปเมื่อต้นเดือน วังแดดๆ เนาะ ช่วงแดดๆ เนี่ย งามบ่พี่น้อง กำลังแตกใบอ่อน โอ้ ซุมนั่นก็สิตัดให้มันแตกใหม่นี่
ก็สิเกี่ยวไปให้งัวซะก่อน
แม่น ก็สิเกี่ยวไปให้งัวซะก่อน งัวกำลังถ่ากินอยู่เนาะ
มันซีมมึงดูหญ้า
มันซีมมึงดูหญ้า เนี่ย ยายแก้วก็สิทำการ เอา
ยายแก้วสิทำการเกี่ยวบาดนี่ เอาไปให้งัวซีมมึงดูหญ้าใหม่นี่ เป็นจังได
แตกใหม่พี่น้อง มันจังบ่แข็ง
โอ้ อ่ะ นี่ ยายแก้วกำลังเกี่ยว
ว่าเฮาบ่เกี่ยวมันนั่น
ต้องเกี่ยวให้มันแตกอยู่เรื่อย
แม่น มันจะอ่อน งัวมันจะมัก
เอา เป็นหญ้าอิหยังละ
หญ้าอิหยัง ซูกินี่บ่หรืออิหยังนี่ละ
หญ้ากินนี่
หญ้ากินนี่ เขาแล้ง
กินอยู่นี่ แต่ว่าบ่ให้กินอยู่นี่เดี๋ยวมันจะมุน เอาเกี่ยวไปให้กินเอา หญ้ากินนี่ แต่ไม่ให้กินอยู่นี่ มาเนี่ยก็มุนเลยแล้วยำเนี่ย
โอ้ย ยำตลอด
ยายแก้วเกี่ยว โอ้ กำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นใหม่เนาะ
แม่น
เฮาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้วังมันแดดๆ วังต้นเดือนน่ะ
มูลวัว
นี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ ใส่ปุ๋ยไอ้นี่
ขี้ไก่เฮาหมักแล้ว กับมูลวัว
อ่ะ กอได้งามๆ เมี้ยนเลยยายแก้ว ไปให้งัวเฮาซีมมึงเนาะ มันสิแซ่บบ่ โอ้ กำลังงามพี่น้อง ใบกงคงนงเข่งนิ่ง หญ้า ใส่ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่หมัก ปุ๋ยขี้งัวหมัก หรือปุ๋ยหมักนั่นเอง ปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์ของเฮา อยู่ฟาร์มเฮาเองเนาะ ที่แรกแข็งหยังอยู่ได้ซุมนี่ บ่มั่นใจว่าตอนใส่ พอดีใส่แล้วฝนมาพอดี อ่ะ ยายแก้วจะเอาไปให้งัวเฮาซีมไป
ตอนใส่มันบ่ทัน
ซีมบ่เนาะ ถืกใจบ่
คนหากะมามันใหญ่นี่
ถ้าถืกใจเราค่อยมาซื้อ อันแรกให้ซีมซะก่อน จากเคยเฮ็ดนากินข้าวมาเฮ็ดนาหญ้าบัดนี้ เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย งามป่าหญ้ายายแก้ว อ่ะ เขียว เนี่ย มีหม่องเดียวนี่ละ หม่องอื่นบ่กล้าไปเกี่ยวดอก เขาเจ้าฉีดยา ทวนทวนอยู่ งามก็จริงแล้ว มันฉีดยามาก่อนแล้วมันขึ้นใหม่นะ บ่มั่นใจ เอาของเจ้าของนี่แหละ มีหน่อยก็กินตามหน่อยมีหลายกินตามหลาย มีเวลาก็จะปุ๋ยมาทื่นซะอีก ผู้คนบอกว่าปุ๋ยยูเรียนะเอาใส่ดูไรก็บ่ดีเนาะยูเรียก็ได้
บ่หญ้าอันฝุ่นนี่ก็ปานนั้นแล้ว
เพราะว่าคันใส่แต่ปุ๋ยตลาดอะไรพัด ต่อไปมันจะบ่จะขึ้นนะเพราะว่าดินมันบ่มีนั่นมันบ่มี อิหยังเขาเอิ้นอินทรีย์วัตถุ มันจะมีแต่ดินร่อนๆกับปุ๋ยมันสิเอาไปใส่ได้บ่ดี เราต้องมีปุ๋ยหมักเสริม นี่แก้วเกี่ยวไปให้งัวเอาซีม
ซุมนี้มันบ่ได้เกี่ยวมันก็เลยเป็นเหลืองๆต้องเกี่ยวมันโป่งใหม่มันเขียว
กว่าได้ไงจะเมียนเลยเนี่ย
นะ หญ้าธรรมชาติมันก็
จะไปเอาหญ้าธรรมชาติหญ้าปลูกเขานี่หลายๆนี่ถ้ากินบ่ทันเท่าทิม งัว15ตัวพี่น้องหญ้าหาไร <laughs> พอดีแต่ห้องท้องนี่ละ นี่ คน หญ้ากินนี่ว่าซั่น แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นสีม่วงที่จริงมันจะมีสีม่วงนำ หญ้ากินนี่สีม่วงอันนี้เขียวเนาะ หญ้ากินนี่แต่ว่าบ่ให้มากินอยู่นี่ให้มากินอยู่คอก เดี๋ยวจะยำมุนนี่เลยแห้งมีหน่อย หญ้ายังหญ้าดอก
ดอก
หญ้ากินนี่ครับขึ้นมาทั้งๆนี่จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอล นี่ก็กำลังขึ้นกอ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้นคือกันได้บ่แม่นแต่หญ้า กินนี่เด้หญ้าธรรมชาติหรือหญ้าขจรจบเนี่ยพี่น้อง หญ้าขจรจบหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าหญ้าคอมมิวนิสต์ <laughs> มันแทรกซึมไปทั่วเด้สมชื่อ คล้ายๆกับลัทธิ คอมมิวนิสต์นี่แทรกซึมไปเรื่อยขึ้นไปได้ทุกหม่อง ขึ้นแซมได้เบิดทุกหญ้าบางทีเฮาปลูกหญ้าดีๆมันก็มาเกิดแซม
ถ้าเฮาบ่ตัดมันบ่แตกใหม่มันสิเป็นออกเหลืองๆสิพี่น้อง เฮาตัดแล้วมันสิเขียวงาม
หวานแซ่บ
มันสิอ่อนบ่ เพราะว่าโอ้บ่ตัดดอกนี่แก่แล้วงัวก็บ่อยากกินมันแข็ง เนาะเราก็ต้องมาตั้งการตัด
ไปเอาไปให้งัวเฮาซะก่อนบัดนี้ ที่จริงมันกินแน่แล้วล่ะแต่มาพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้านะที่ยายแก้วกับพ่อใหญ่ไร่เอา ปุ๋ยหมักขี้ไก่ปุ๋ยหมักขี้งัวมาหว่านว่ามันงามบ่
ไก่กับขี้งัว
ครับ ตามที่เห็นเนาะเขียวใบโก้งคงนงนี่เพิ่นได้ปุ๋ยได้นี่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 
ได้ปุ๋ยหมักเฮานี่ละ
หญ้ากินนี่เนาะหญ้ากินนี่ตัวนี้ นะครับไปยายแก้วจะไปให้งัวบัดนี้
เอาให้มันออกเขียวที่แนวก่อน
ไปเบิ่งตอนเอาให้งัวว่างัวสิแซ่บส่ำใด เอาไปให้งัวลองดูมันสิแซ่บบ่ มันสิกินให้บ่ หลังจากเกี่ยวมาสดๆเกี่ยวมาสดๆเนี่ย โอ้มีแต่ตัวอยากกินแต่ฮะนี่
โตมันก่อนเอ้า
ให้ซีมก่อนนะให้ซีมก่อน แซ่บแท้บ่ให้ซีมก่อนว่าเถอะ โอ้นางนี่คำใหญ่แต่แค้นนะ ให้ซีม บ่ทันได้กินอีหลีซีมเบิ่งซะก่อน
อันนี้
อ๋อ ให้ซิม อันนี้บักเล่นโบครับบักบุญสู้ป่ะนี่ ให้ซิม โอ้โหเอามีแต่ตัวอยากๆ ตัวละคำซิมไปบ่เจ้าก้อนของดีมีหน่อย ของดีมีหน่อยให้ซิม เกี่ยวมาสดๆนี่สิแซ่บคือเกี่ยวไว้ขวบมือบ่ โอ้โอ้นั่งนี่แซ่บ โอ้โอ้ซิม ตัวละคำสองคำซิม บักโบดใหญ่ แค่เบิดรถนี่ ซิม
แซ่บหลาย
แซ่บบ่โบด
แซ่บนั่นน่ะบด
ซิม
เจ้าเป็นบดพ่อพันธุ์ได้นี่
มันจะเสียวแต่เขา มันจะเสียวแต่เขานี่
มันบ่อยบายอิสบา มันคือแบบเป็นบดเด้
อ๋อ บางนี้ ให้มีแนวกินให้บายอยู่เพิ่นนี่ แต่แนวกินบ่มีบ่ให้บาย บดนี่
เป็นบด
อ๋อ แซ่บ ให้ซิมเด้อนี่เด้อ โหนบ่ โอ้ย แต่ละลาย
อันนี้แม่ของอันเท่าอันนั้น
แม่ของอันบักกันขี้ดื้อไหม
บักเล็บโบ
แม่บักเล่นโบนี่ อ๋อ โอ้ แซ่บ เกี่ยวใหม่ๆ สดๆ แซ่บหวาน นั่งนี่เบิดคือเดความมาพี่ อุ้ย เบิดแล้ว คู่นี่ ว่าบ่คือกินโป้มเถอะ เอา อดเอาซะก่อน ให้ซิม มือใหม่กันแซ่บ จังพากันไปกิน ย่ากินนี่ ต้องเอามากินอยู่นี่ บ่ให้ไปกินอยู่พุ้น โอ้ นี่ก็เบิด เบิด อ๋อ คู่นี่ยอมกินแซ่บหลายย่านเบิด บุญชูกับเรนโบว์ แซ่บ ให้ซิมเด้อ ให้ซิม นั่งจอยนี่ ไม่ได้นั่งจอยนี่ โอ้ นั่งจอยนี่คือได้หลายกว่าหมู่เถอะวะ นั่งจอยคือได้หลายกว่าหมู่เถอะ เดี๋ยวนี้บ่จอยแล้วพี่น้อง ให้ยาถ่ายพยาธิไปครึ่งเม็ด เหลื่อมขึ้นยุบๆ แล้ว ว่าหันขนของหยองเนาะ นั่งถุงเงิน
ถุงเงินของยายแก้ว
นั่งนี่ก็เบิดเรียบร้อย อ่ะ ให้ซิมแซ่บหลาย อ่ะ ยายแก้วปิด
อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย